สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง James Game TV นะครับในวันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับผมซึ่งมีคนถามก็เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม สิบสี่เม้นเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามคำถามแรกเลยนะครับผมคำถามแรกครับผม คุณณัฐฐานาคำนะครับผมเขาได้ถามมาว่า พี่อายุเท่าไหร่นะครับผมโอเคพี่อายุสิบหกปี เก้าเดือนนะครับผมซึ่งเดือนหน้าก็จะเป็นวันเกิดพี่แล้วนะครับผมอย่าลืมอวยพรกันด้วยนะ คำถามที่สองครับผมจาก เอฟ เอฟ Scoopy ที วี นะครับผม อึ่งทอดต้องย่างหรือทอดครับ อึ่งทอดนะครับผมผมไม่รู้แล้วแต่นะครับผมว่าจะย่างหรือทอดก็ลองคิดกันดูนะครับผม อี พี ต่อไปนะครับผมก็คือ จากคุณสกูปี้อีกแล้วนะครับผม มะม่วงแช่อิ่มต้องแช่ น้ำหรือแช่อิ่มครับ มันก็แช่น้ำมาก่อนนะครับผมแล้วก็พวกแล้วแต่ว่าเราจะใส่พวกน้ำตาลเกลือแล้วแต่นะครับผม น้ำมะนาวใส่น้ำปลาแทนได้ไหมครับผม เออถ้าเราอยากได้รสเปรี้ยวเราก็ต้องใส่มะนาวครับผมเพราะน้ำปลามันมีรสเค็มนะครับผมใส่แทนกันไม่ได้นะ โอเค เม่นต่อไปนะครับผม น้ำส้มเปรี้ยวไหมครับ น้ำส้มมันแล้วแต่ บางผลนะครับผม บางชนิดมีส้มเปรี้ยวส้มหวานนะครับผมส้มสายน้ำผึ้งน่าจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับก็ นั่นแหละครับอืม เวลานอนต้องหลับตาหรือลืมตาครับเวลานอนหลับตาหรือลืมตา หลับตานะครับผมเพราะว่าถ้าลืมตาแสดงว่าเรายังไม่นอนนะครับผม รถต้องขับหรือต้องขี่นะครับผมได้ทั้งสองอย่างครับผมเราสามารถเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ โอเคถ้าเขาไม่รัก ต้องทำไงครับผมกับเมนนี้โอเคผมขอพูดยาวกับเกี่ยวกับเมนนี้เลยนะครับผม โอเคถ้าเขาไม่รักนะครับผม ก็พยายามทำดีกับเขาไว้นะครับผม และเรารู้สึกถ้าเรารู้สึกชอบใครบางคนนะครับผมก็บอกรักเขาไปตรงๆเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเขา ยืนยันที่จะปฏิเสธกับเราแล้วก็ถ้าเขายังไม่รักเราอยู่ก็ ทำใจนะครับผม ทำใจนะครับผม ต่อไปนะครับผมกับเม้น คนใหม่นะครับผม Picker เอ็กซ์ ทู นะครับผม อึ่งทอดอร่อยไหมครับผมมากับ อึ่งทอดอีกแล้วนะครับผม ผมไม่รู้ครับไม่เคยกินครับผมงูเขียวสีอะไรครับผมสีเขียวนะครับผม ไก่อบโอ่งนี่เขาอบหรือย่างครับไก่อบโอ่งเหรอไก่อบโอ่งมันก็มันอบอยู่ในโอ่งมันผมไม่รู้มันอบนะมันไม่ใช่ย่าง เม้นต่อไปกับก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าใจเกเรไหม ไม่ไม่ไม่หน้าพี่ เหมือนคนใจเกเรเหรอ ไม่นะครับผม โอเค หมดกับเม้นแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อพบกับ อี พี ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมและเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย